พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map หนีหัววิ่งครับ จะมาเล่นกับพี่แกนมาจากช่องโอเคโอเค channel แนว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 
ไป
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นกะปีปลาลากะปีปลาเฮ้ยรอผมด้วยผมเปลี่ยนตัวเป็นคาปีปลาลา
ไปกันดีกว่า ไปทางนี้ค่ะจำทางได้อยู่ไหม
ดูตูดดูดิดูตูด
มั้ง
พี่ออร์แกน
เฮ้ยอะไรอะหัวอะไรอะ
นี่
พี่แกดูตูดดูดิ
หนีหัววิ่ง
พี่ออร์แกนมาวิ่งตอน
หัวตลกอะ
พี่ออร์แกนมาวิ่งข้างหลังแบทแมนดิตลกมากอ่ะ
ข้างหลังผมตลกมากเลยเรามาดูตูดผมดิ
หัวตลกอะ
ตาย
ฮ่า พี่แกลองมาดูข้างหลังตูดผมดิเวลาผมวิ่งอะ
พี่ออร์แกนไปแล้ว
เอาพี่แกนไม่รอเลย
หัวตลกมากอะ
รอผมด้วยครับรอผมด้วยพี่ subscribe พี่
เดี๋ยวพี่เอามาลงทุนค่ะ
แข่งกันไหมแข่งกันไหม
ไม่แข่งครับ แต่ว่าจะช่วยกันครับ
ช่วยยังไงอ่ะ
ก็รอผมช่วยคือการ
รอแบทแมนรอน้องที่ลูกเล่นด้วยกันนะลูกเออ
รอครับ พี่แกนตอนตอนผมไปถึงอะพี่แกนอย่าเพิ่งไปนะผมจะโชว์อะไรให้ดู
พี่ออร์แกนมามาเดินข้างหลังแบทดาโคตรฮา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพราะว่า
ไหนอะไหนแบทแมน
แบทแมนไปนู่นแล้วแต่หนูเห็นแล้วมัน
เออแกรอด้วยดิรอไก่ด้วยดิแม่ก็อยากเห็นไก่กระโดด
ไม่ใช่ไก่
ไม่ใช่ไก่
ไม่ใช่กระรอกคาปิบาร่า
เหรอคาปิบาร่า
อ๋อ กะปิปลาร้า
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูลองเรามาอยู่ข้างหลังผมดิ
ใช่มันอะใช่
ดู
ดูตูด
ไหมอะ
ดู
ดูตูดผม
โอเคเห็นแล้วไปกันเถอะ
ดูตูดผม
ไม่ดูดูดูตูดแบทแมน
ดูดูตูดผม
พี่ออร์แกนมาอยู่ข้างหลังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แกวิ่งนะโหสะบัดตูดเชียร์ น่ารักเชียว
เกมนี้เล่นจนจำได้แล้วว่าไปทางไหนอ่ะ
เออไปกับน้องสิพูดตลกอะ
ตาย
ต้องเริ่มใหม่ปะ
ลองถ้าถ้าพี่แกนอยู่ข้างหลังผมมาดวงดีอะได้
เกมไปแล้ว
ได้ได้กำลังใจมาเพิ่มเลย
ตายละ
เปลี่ยนชุดดิ
ก็ได้ คาปิบาร่ามันขาสั้นบ้ากระโดดไม่ถึง
ต้องเปลี่ยนร่างละ
เป็นตัวใหญ่ๆ
ตลกอะ
อันนี้ตัวใหญ่ๆ
แบทแมนต้องแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ไม่ผมแปลร่างเป็นนกนกนก
แบทจะบิน
บิน นี่แปลงร่างเป็นนก
เออรอดรอดรอด
เอานกออกแล้วก็ใส่คาปิบาร่า
เหมือนเดิม ไปไปเวทีสองเลยอันนี้อันนี้ก็เคยเล่นแต่ไม่ค่อยผ่าน
ใส่ไก่ดีกว่าหรือว่าใส่ไก่ดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาอันนี้แหละ
แต่ก็ผ่าน
เอาอวตารหายหมดเลย
อ้าว
เดี๋ยวเอาออก
อ้าวตายเหรอ
นี่เอาตัวนี้ดิตัวนี้
ไม่เป็นไร
อย่าพึ่งดีหนูเอาออกก่อน
น่ารัก
โอ้ อูอีอีอา
อ้าวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน
สวัสดีค่ะ
รอผมที
เวทีสองไปเวทีสองดิ
รอผมด้วย รอผมก่อนได้ไหมพี่พี่พี่ออกแกน พอดีผมเปลี่ยนตัวอยู่
ได้
โอเคไปครับพี่ปลา รอผมที่เวทีสอง
เดี๋ยวเปลี่ยนด้วย
อยู่อยู่อยู่บ่อใดนะครับ
นี่ เปลี่ยนตัวนี้
ตลกอ่ะ
นี่ตัวนี้แหละดีละ
อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
หยุด ลองหาทางออกสิ
ตลกอะแกนตัวอะไรอะตลกอะ
ผมว่าไม่ตลกนะ
เอ้ยน่ารักจะตาย
น่ารักอะน่ารักเอาตัวนี้แหละน่ารักไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ไม่หนูจะดูตัวอื่นเฉยๆ
อ้าวโดนทางหลอก
อันนี้มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอในเกมมาเหรอ
ได้แต่ไม่เสียตังค์แต่ว่าถ้าออกถ้าออกก็จะชิบหาย
ดูตูดดูดิ พอเวลาดูตูดแล้วมันมีสมาธิมากอะ ถ้าเกิดใครมากับผมแล้วดูตูดผมมันจะมีสมาธิ
จะไม่ปีศาจดีมากกว่าตายแล้วออกมาออกมา
เอ้ยโดนเกมหลอก เพื่อแกนมาเวทีสองกันได้ไหมอ่ะ พี่
อ้าวแต่ว่ามา safe zone แล้วอะ
อ้าวมันมันมันมี
ไม่ใช่ดีแบบ
มันมีประตู
มาจุด save แล้วอะ
มันจะมามันจะมีประตูอะมันจะมีประตูให้เข้าไปเวทีอื่น อ้าวผมเผื่อไปเข้าเวที หนึ่งนะผมเข้าเวที มันจะมีประตูอยู่อะ
เวทีที่เท่าไหร่นะ
สองอะ
ก็อยู่เวทีสองแล้วไง
เอ้า ผมต้องเริ่มเล่นเวทีหนึ่งใหม่หมดเลยอะ
อ้าวทำไมอะ
มือลั่นไปเข้าเวทีหนึ่งแล้วมันก็ให้เล่น
ก็ reset
แล้วแล้วมันไม่มีไออีกไม่มีเวทีให้เหรอแบบเวทีแบบเวทีสองอะ
เวทีหนึ่ง โอ้ต้องเล่นใหม่หมดเลย
อุ้ยมีคนชื่อว่าบัสด้วย บัสสามสี่สามสี่สามสี่เจ็ด
เบบี้บัส เฮ้ยมีคนแต่งตัวเป็นปลาอ้วนๆด้วยอ่ะ ที่เวทีหนึ่งเลยอ่ะมีคนแต่งตัวตลกตลกเหมือนอ๋อ
เบบี้บัส
มามี หนูโอ้คลิปนี้ผมจะอัดแบบผมไม่ได้ตั้งแต่คลิปนี้ผมจะอัดเกี่ยวกับแต่งตัวไปเรื่อยเรื่อยไปซั่ว คลิปนี้ผมจะอัดเกี่ยวกับ แต่งไปมั่วซั่วมั่วซั่วไป
คืออะไร
มั่วแต่ง คลิปนี้ผมจะถ่ายเกี่ยวกับคอนเทนต์แต่งตัวนะเพราะว่า มันยากจำทางไม่ได้ ยังอยู่บ่อครับ ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่
<laughs>
แหม
ไม่ได้ยินเลย
คลิปนี้ผมจะ
ได้ยินป้าแบทแมนได้ยินไหม
ไดีนคลิปนี้ผมจะ ไม่เล่นแล้วนะคลิปนี้ผมจะเล่นแต่งตัวในแบบนี้เฉยๆเล่นแต่งตัวไปมั่วมั่วไปหมด เฮ้ยมัน
ยอมแพ้
นี่รอแบทแมนใช่ไหมลูก
รอแบทแมน
มายัง แบทแมนมายังยัง
ไม่ผมไม่เล่นผมจะเล่นแต่งตัวที่เวทีหนึ่งอะ
พี่ออแกนไปต่อได้เลย
อ๋อ
ไปต่อได้เลยผมจะเล่นแต่งตัวแล้วผมผมไม่อยาก ไปต่อแล้วอยากเล่นแต่งตัวมากกว่า
แบทแมนจำทางไม่ได้เหรอ
จำทางไม่ได้จนไม่อยากเล่น แต่งตัวแบบหล่อๆน่ารักไหม เอาอะ
อันนี้คือจำทางได้หมดแล้วเพราะว่าเล่นบ่อย
แบทแมนมีมีคนเม้นว่าให้เล่น
อ๋อเกมเนี้ยเหรอแกน
หนูเล่นบ่อยมากอันนี้
Roblox Doors
อะไรนะ
มีคนเม้นว่าให้เล่น
จำทางได้หมดแล้วปะ
map Doors
ลุง
แต่แมปต่อไปไปเล่น Doors
เดี๋ยวแมปต่อไปไปเล่นดอนะดออะเป็นเกม่ผีเป็นเกมมาจนภัยผีอะ
ใช โอ้ โดนกิน
พี่โอแกนเคยเล่นดอไหมครับ
เคยเล่นอยู่แต่ว่าเล่นได้แค่สี่ประตูก็ตายแล้ว
ผมเล่นได้ประมาณ น่าจะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ น่าจะไม่ถึงแปดสิบน่าจะถึง ยี่สิบสามสิบมั้งอะ
โอ้โห
ช่วยด้วย
เดี๋ยวจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงสวยๆไปหลอกคนอื่นดีกว่า
หลอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วก็จะมีคนแบก
จะได้มีคนมาช่วยแล้วก็เล่นได้ easy ดอกคิก แต่งตัวเป็นสาวพาหนุ่มไปเล่น มันมีแต่ตัว
มีใครเปิดเพลงด้วยก็ไม่รู้
มันมีแต่การ์ตูน เวลาแต่งตัวมันมีแต่การ์ตูนที่การ์ตูนต่อสู้ที่ผมชอบดูแล้วผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วจะไปหลอกแล้วมันจะใส่ได้ไงอะอยากใส่เลย แต่ว่าต้องอด
มาแบบนี้แล้ว
แกนถึงไหนแล้วอะลูก
มาถึงตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
เอาจิตไว้ปาก
เหรอ
อี
ว้ายว้ายแกนไปชน
เกือบอ้าวอ้าวมันหล่นเนาะมัน
ไปชนหัวแล้ว เอาหัวเบียดมัน
<laughs> ตลกก็ตลกตลกฮ่าฮ่าฮ่าตลกมากๆเลยฮ่าฮ่าฮ่า
หัวเบียดเฉยเลย
อุ้ยหนูมาเวทีสามแล้วงั้นหนูปิดคลิปเลยที่เวทีสามแล้วกัน
เอา
อ่ะโอเค
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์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 กดติดตาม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 กด subscribe ใคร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 กดแชร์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  แล้วก็ บุยบุยแล้วก็อย่าลืมไปกินหมูกระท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 ะแล้วก็อย่าลืมไปกิน เค เอฟ ซี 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 ซีบุยบุย